อ้าว พี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศ วันนี้วันที่ 16 มิถุนายนนะ 2564 ไอ้ที่ที่เห็นเนี่ยคือต้นมังคุด มังคุดผมก็ปลูกเอาไว้ในป่านี่แหละ ปลูกไปเยอะนะ เป็นร้อยกว่าต้นนะนี่ มังคุดเขาชอบขึ้น ในที่มีต้นไม้อยู่ครับนะเป็นพี่เลี้ยง ไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้านะครับนะหญ้าเต็ม ดูเฟิร์นดิ เฟิร์นกับมังคุดเขาก็โตไปด้วยกันครับ นี่ ดูต้นนี้อีกครับนะดูต้นนี้อีก ปุ๋ยก็ ตั้งแต่ปลูกมา4 ปีเนี่ยให้ขี้ไก่ไปครั้งหนึ่งครับนะ เขาก็พึ่งพากันอยู่ในนี้แหละนะอยู่ในนี้นะ นู่น นู่น มีทั้งป่าธรรมชาติ มีทั้งมังคุดที่ปลูกใหม่ครับ เยอะแยะนู่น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  ต้นไม้ธรรมชาติปลูกพริกไทยเอาไว้นู่น นู่น บางทีพริกไทยก็ เลื้อยลงมาในดินก็มีครับนี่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  นี่ ท่านลองปลูกดูนะ อาจจะเอามังคุดไปปลูกใน สวนยางพาราท่านด้วยก็ได้ครับนี่ต้นนี้กำลังแตกใบอ่อน นู่นเยอะมากผมปลูกเอาไว้ครับนู่นนู่น ปลูกมังคุดในป่าธรรมชาติครับหนึ่ง นี่ดูหญ้านี่ หญ้างามมังคุดก็งามครับหนึ่งเขาก็อยู่ด้วยกันครับนะเขาอยู่ด้วยกัน นู่นเยอะแยะนู่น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  ทดลองปลูกดูนะครับสวัสดีครับ